มูลนิธิคุณพุ่มมอบทุนการศึกษาเด็กออทิสติกและเด็กพิการจังหวัดสิงห์บุรีจำนวน 100 ทุน นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการจังหวัดสิงห์บุรีที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสิงห์บุรีโดยมีนางสาวภัทราพรโกนกระโทกเป็นตัวแทนผู้ปกครองรับมอบทุนเพื่อนำทุนนี้ส่งไปยังผู้รับทุนจังหวัดสิงห์บุรีจำนวน100ทุนทุนละ 5,000 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 500,000 บาทมีหน่วยงานองค์กรภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนได้ร่วมสนับสนุนทุนการศึกษาให้แก่เด็กพิการที่รับบริการในศูนย์ศึกษาพิเศษและโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดสิงห์บุรีที่จัดการเรียนรวม7ทุนทุนละ 5,000 บาทเป็นเงินทั้งสิ้น 35,000 บาท ต่อจากนั้นค่ะมีการมอบทุนทั้งสิ้นนะคะจำนวน107ทุนเป็นเงินทั้งสิ้น 535,000 บาทซึ่งมูลนิธิคุณพุ่มได้มอบหมายให้ศูนย์ศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสิงห์บุรีเป็นผู้ประสานการดำเนินการมอบทุนการศึกษาสำหรับปีการศึกษา 2564 นี้ค่ะ ตามที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานมูลนิธิคุณพุ่มทรงมีพระกรุณาธิคุณประธานทุนมูลนิธิคุณพุ่มเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชนพิการซึ่งมีฐานะยากจนและขาดโอกาสการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อให้เด็กพิการได้รับการพัฒนาสมรรถภาพได้รับการศึกษาที่ตรงตามความต้องการจำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคลโดยในปี 2564 มูลนิธิคุณพุ่มได้จัด ขออภัยค่ะได้จัดสรรทุนให้กับเด็กและเยาวชนพิการจากครอบครัวยากจนและขาดโอกาสจากทั่วประเทศจำนวน 10,633 ทุน ต่อจากนั้นค่ะนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีได้ร่วมเปิดบ้านดินแบบประยุกต์เพื่อจัดตั้งเป็นร้านสวัสดิการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากนักเรียนผู้ปกครองคณะครูและบุคลากรเพื่อนำรายได้หมุนเวียนและพัฒนากิจกรรมส่งเสริมประเภทต่างๆของศูนย์ศึกษาพิเศษจังหวัดสิงห์บุรีนำไปต่อยอดสร้างสวัสดิการให้กับบุคลากรและเด็กออทิสติกและเด็กพิการเป็นแบบอย่างโครงการที่ดีให้กับชุมชน